สวัสดีครับวันนี้นะครับมันเป็นวันที่ 13 พฤษภาคมครับ พายุเข้าครับฝนพรำครับลอกหน้าดินครับ มีงานประมาณ100 เที่ยวนะตอนนี้ฝนกำลังรินครับ อากาศเย็นดีครับหน้าดินสวยๆเลยครับ อยู่กับเจ้า PC-120 นะครับ ฝนดินนะครับโอ้ ไม่ใช่ปัญหาครับฝนแค่นี้ครับ บรรยากาศกำลังดีนะครับ หน้าดินสวยๆครับ เฮ้ยวิ่งกัน2 คันนะ คันอื่นติดธุระครับ วิ่งกัน2 คัน100 เที่ยว จะเสร็จบ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วเปิดหน้าดินไว้ครับ ต้องมาเอาให้หมดนะ เขาจะทำนาแล้ว เย็นจัดเลยครับ เปิดแอร์ที่ 20 องศานะ หนาวหนาวไอ้ที่เก็บข้างนอกอากาศเย็นด้วยครับข้างในก็เย็นมาก ได้ดินสวยครับวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube รถดั้มซิ่งเติ้ล ดั้มทรัคด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม